เราเรียก Grab ไปที่ไหนนะคะ
ตลาด Ben Thanh
ตลาด Ben Thanh หนึ่งร้อยบาทจากที่พักนะคะ โอ้ตึกสูงมาก
ช่วงที่เราไปนะคะก็คือเดือนมกราคมค่ะ ช่วงนั้นจะเป็นวันที่ใกล้กับวันตรุษญวนนะคะ คนเขาก็จะแต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปกันนะคะ
มาแลกตังค์แลกตังค์ข้ามตรงนี้มานะจ๊ะ มันจะมีที่แลกเงิน ตรงนี้ก็แลกได้ ตรงนี้ก็แลกได้นะคะ เรทดีนะจ๊ะ มาแลกเลย นิดหน่อย
อ่าสองขีดก็ได้อ่ะขอขึ้นหน่อยนะ
พูดไทยได้